ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนผู้ชมมาชมบรรยากาศ นาข้าว นาข้าวนาปลี เป็นนาที่ ลักษณะหวาน หวาน ไม่ใช่นาดำนาบาน หวานด้วยเมล็ดข้าว ช่วงนี้ก็ข้าวก็กำลัง กำลังใกล้จะ ออกรวงแล้ว ก็ยังไม่ ยังรอไปอีกสัก เดือนหนึ่ง หรือสิบห้าวันช่วงนี้แหละ ถ้าเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าไกลไปหน่อย เนิ่นนานไปหน่อย นี่เพื่อนเพื่อนผู้ชมนี่ มันก็กำลัง กำลังจะตั้งท้อง กำลังตั้งท้องแล้วก็จะ แล้วก็ออกรวงทีนี้ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่งาม ข้าวไม่งามไม่สมบูรณ์มันมีหญ้ามีอะไรขึ้น น้ำก็ไม่ขังมันอยู่สูงจนเกินไป ปล่อยน้ำมาตามร่องตามคลองมันมาไม่ มาไม่ได้มันอยู่สูง เพื่อนผู้ชม มันก็เลยทำให้ข้าวไม่ค่อยดี เริ่มจะตั้งท้องเริ่มจะ ออกรวงแล้วช่วงนี้ก็เดือนสิบเอ็ด ก็จะเข้ากลางเดือนสิบเอ็ดแล้วอีกไม่นานก็ กลางเดือนสิบเอ็ดขึ้นสิบห้าค่ำ เพื่อนเพื่อนผู้ชม ลงมา ดู ข้างล่าง แปลงข้างล่างวิ่งข้างล่างเลยก็ ก็มีน้ำขัง น้ำขังอยู่ ข้าวก็ มันไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่หรอก มันงามไม่เสมอกัน มันไม่ค่อย พื้นที่มันไม่ค่อยเสมอ มันที่ลุ่ม มันค่อยๆลงมา ลุ่มๆก็นูนเป็นขุเป็นขะ อย่างตรงที่มันข้าวข้าวงามข้าวสมบูรณ์นี่ก็รู้สึกว่าน้ำมันขัง น้ำมันขังดีก็ข้าวก็ดี ก็เริ่มจะตั้งท้องแล้ว ประมาณสักสิบห้าวันนี่แหละตั้งท้องภายในนี่แหละ ตั้งท้องแล้วก็ ไม่นานก็ออกรวง ออกรวงก็ ก็ถือว่า รอวันเกี่ยวรอวัน เกี่ยวข้าวแล้วทีนี้เก็บข้าว เพื่อนเพื่อนผู้ชม ตัวนี้ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันเนี่ย มันก็ไม่นานแล้วตัวนี้ เพื่อนผู้ชมนี่ มันเริ่มจะตั้งท้องของมันแล้วนี่ ท้องของมันเริ่มตั้งแล้ว เป็นนาหวานเนี่ยพวกนี้นาหวาน มันทีนาหวานมันจะที ที นี่นาหวาน เป็นข้าวพันธุ์เตี้ย ข้าวไม่สูง ทุกวันนี้เปลี่ยนพันธุ์ใหม่อยู่เรื่อย แต่ก่อนเป็นกขหกพันสูง พันธุ์สูงนี้ก็ เดี๋ยวนี้ข้าวจะแข็งหน่อยนะทุกวันนี้ บางพื้นที่ข้าวแข็งมันไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร ก็มันแข็งเวลา เอาไปกินเอาไปรับประทานเอาไป เอาไปกินแล้วมันข้าวมันแข็งเวลา ที่มัน ร้อนๆอยู่ก็ยังดีนะอันนี้มันข้าวเหนียวนะ ไม่ใช่ข้าวเจ้านะเนี่ยจะเป็นข้าวเหนียว ทุกครั้งเขาปลูกข้าวเจ้า สองปีสามปีปลูกข้าวเหนียวกันเปลี่ยนมาเป็นข้าวเหนียว นี่ก็เริ่ม มัน เริ่มจะตั้งท้องแล้วนี่ นี่ไม่สมบูรณ์นี่มันเหลืองนี่ เหลืองไม่สมบูรณ์ พวกนี้ก็เริ่ม ตั้งท้องแล้วนี่ อีกไม่เกิน สิบกว่าวันนี่แหละยังไม่ถึงสิบห้าวันเลย น้ำไม่มีนะไม่ปล่อยน้ำมาขังเอาไว้เลย น่าจะไม่ต้องการน้ำนะ มีอยู่ มีน้อย อย่างว่า ปล่อยน้ำใส่นา เพื่อนผู้ชม บรรยากาศทุ่งนาข้าวก็กำลัง ตั้งท้องเดือนสิบเอ็ดแล้วเดือนสิบสองก็ เหลืองแล้วเดือนสิบสอง เดือนสองเดือนก็เกี่ยวแล้ว ช่วงเดือนสิบสองนี่แหละเก็บเกี่ยวกัน บางคนก็ดูดบางคนก็เกี่ยวส่วนมากก็จะดูดกันละ นี่ตัวนี้มันลุ่มหน่อยนะตัวนี้มันมัน พื้นพื้นนา มันไม่เสมอกันตรงนี้น้ำมันขัง ข้างบนน้ำไม่ขังเนี่ยน้ำขังเลยเนี่ย น้ำขัง มันข้าวนานาหวานข้าวเตี้ย ข้าวพันธุ์ใหม่ของเขา เพื่อนเพื่อนผู้ชม ข้าวพันธุ์ใหม่ ก็อยู่ในระดับนี้แหละข้าวพวกนี้ มันไม่สูงหรอก แต่ข้าวพวกนี้มัน รวงมัน มันเล่นรวงมันเยอะ มันถี่ มันเล่นรวงมันถี่ รวงหนึ่งหนึ่งก็ได้ข้าวได้เมล็ดข้าวเยอะ มันจะต่างกันตรงนี้แหละ คนนิยมปลูกกัน เวลารถดูดมันก็ดูดง่าย รถเกี่ยวเกี่ยวง่ายเพราะมันต่ำ ต้นไม่สูงต้นต่ำแล้วก็ ถ้ามันสูง พวกรถดูดมันก็ตีราคาแพง มันมันดูดยากมันเกี่ยวยาก ถ้าต้นต่ำเขาก็ราคาก็ลดลงมา ดูดง่าย น้ำมีเลย น้ำไหลมาตามมาไหลมาตามร่องตามคลอง ก็มีร่องมีคลองอยู่มาจาก มาจากฝายมาจากทำนบกั้นน้ำ มีคลองส่งมา เอามา ใส่ไร่นา เวลา หว่าน หว่านเสร็จแล้วก็ข้าวมันขึ้นก็ปล่อยน้ำขังเอาไว้ ถ้ามันมันไม่มีร่องมีคลองก็ไม่ได้หรอกไม่ได้กิน มันไม่ได้ข้าวหรอก ข้าวก็จะไม่งามเลยนี่ ข้าวไม่งาม เพื่อนเพื่อนผู้ชมเนี่ย โอ้ยข้าวนาหวาน ก่อนข้าวนาดำ ต่อมาก็เป็นข้าวนาหวาน ก็เริ่มจะตั้งท้องแล้ว ตั้งท้อง ไรนา ปลาไม่ค่อยมีหรอกปลา มัน มีปัญหาเรื่อง ปลานี่แหละ จะมีเกี่ยวกับสารเคมี เวลา เอาปุ๋ยมาใส่หว่านข้าว หว่านข้าวก็ต้องมียาคุม ไม่ให้หญ้าขึ้น เวลาหว่านข้าวนี่ใช้ยาเยอะ ยาฆ่าหญ้าเยอะ ถ้าหว่านข้าวไม่มียาคุมก็ ข้าวก็ไม่งามแล้วมีแต่หญ้าขึ้น ก็จะเป็นจะต้อง ใส่ยายาคุม ยาคุมหญ้าเขาหว่านหว่านหว่าน เขาหว่านแล้วก็ หญ้ามันขึ้น ขึ้นไม่ค่อยได้ข้าวมันขึ้นก่อนเลย ทำนาทุกวันนี้ใช้พวกเคมีเยอะ พวกสัตว์ พวกสัตว์สมัยเก่าๆเนี่ยไม่มีเลย พวกปลาก็ดี พวกปูก็ดี พวกหอยก็ดีมีน้อย มีอยู่แต่ว่าส่วนน้อย ไม่เหมือนเก่า เพื่อนเพื่อนผู้ชม คันนาเขาก็ตัดหญ้าให้มันเตียน แล้วก็อีกวิ่งหนึ่ง ไปข้างล่างนะ ต้นกล้วยกล้วยน้ำว้า ปลูกผสมผสานกัน เอาไปทำขนมทำข้าวต้มห่อ เมื่อมีงานเทศกาล ก็ตัดลูกกล้วยไปบ่ม เราก็ไปทำบุญ ไปทำพวกเครื่องสังฆทาน มีกล้วย มีผลไม้ต่างๆนี่เพื่อนผู้ชมอย่างนี้แหละนาหวานเป็นอย่างนี้ นาหวาน ข้าวมันหนามัน มันที ต้นมันลำต้นมันไม่ใหญ่หรอก มันไม่ห่างมันที อาศัยแต่ว่ารวงของมันนี่มันมันเยอะ เมล็ดข้าวมันก็ต้องมากพอมีรวงเยอะ เอาท่านผู้ชม ก็คงจะจบคลิปนี้เอาไว้ก่อน ก็สวัสดี